ครับสวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาทำนะครับ เฮ็ดคอนโดนะครับพี่น้องสำหรับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในครอบในครัวนะครับมื้อนี้ก็ได้มาหาก้อนนะครับก้อนละสิบบาทนะครับห้าก้อนห้าสิบบาทนะครับเราเฮ็ดต้นทุนไว้ เพื่อเราหาอยู่หากินนะครับในสวนในเรานะครับบ่ได้ซื้อนะครับช่วงนี้ นะครับก็ได้เฮ็ด นะครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเราเด้อครับเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อครับพี่น้อง ได้เชื้อมาหั้นนี้เรามารดน้ำก่อนครับหลังจากนั้นนะครับลืมไปนะครับว่าว่าสิมาเฮ็ดแล้ว เราต้องมาเอาน้ำมาหดฟางเรากันนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับฟางจำนวนสี่ก้อนนะครับมื้อนี้ เราสิเป็นชั้นนะครับ
ว่าสิบอกเขาอย่างนี้แต่ว่าสิเป็น
อันนี้ก็มาขยี้ใหม่ครับอันนี้มันลืมมาหันขั้นตอนว่าสิมาขยี้ <laughs> หลงสูตรนะครับก็ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งนะพี่น้องมันสิได้กินบ่นะครับ
นี่มันสิได้
นะครับพอดีนะครับตรงนี้เราก็ กำลังเฮ็ดนะครับเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องมือใหม่ครับพี่น้องหัดเฮ็ดไว้ท่าอยู่ท่ากินนะครับ
เออ
ธรรมชาติอันนี้ก็หากินยากครับพี่น้องคันเราบ่เฮ็ดปลูกยากเราต้องซื้อเนาะครับเฮ็ดเกษตรจั่งใดเราจั่งสิได้ กินนะครับของที่เราปลูกไว้นะครับมันจั่งสิได้ ลดรายจ่ายนะครับในครอบครัวนะครับนี่เราก็เริ่มมายายแล้วครับทีนี้ เราก็เริ่มมายาย นะครับยายเชื้อเห็ดลงในกล่องฟางนะครับที่เรา ได้เตรียมไว้นะครับหลังจากเรารดน้ำไว้แล้วนะครับ เราก็เอาไว้ด้านขอบนะครับพี่น้องมันจะสะดวกในการ
จี้มันแตกออก เสียดาย
เราสิเก็บนะครับให้ยามมันเป็นนะครับเพื่อมันเป็นนะพี่น้อง
บ่ต้องใส่หนาดอก เชื้อมันลามไปหา
อันนี้ก็การทดลองก่อน
เป็นเชื้ออยู่แล้วเนาะ
นะครับ จั่งสิขยับขยายนะครับให้มันได้กินนะครับ เราก็สิเฮ็ดนะครับยายเชื้อเห็ดไปเรื่อยๆนะครับ ยายจนอ้อมนะครับจนมารอบนี่ครับดอนรอบนี่นะครับห้องเห็ดนะครับ เพื่อว่า ให้ความชื้นนะครับมันเข้าถึงนะครับถ้าเราไว้ข้างในเวลาเชื้อเห็ดมาเราก็สิ เจ็บบ่ได้นะพี่น้อง
ซุมเขาเจ้าเฮ็ดในโรงเรือนนั่น เขาเจ้าอั่น
ขยี้ไปนำนะครับอันนี้อาเชื้อมันอาจบ่ทันแตกนะครับเราก็ขยี้บ่แหลกนะครับ
เอาขี้มันลงก่อนแล้วจั่งเชื้อ แล้วจั่งตบขี้มัน อีกรอบหนึ่งบ่
ก็ได้ขยี้ไปเรื่อยๆนะพี่น้อง
แม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดเนาะเฮาเฮ็ดสิ่งนี้เนาะ
อันนี้เราก็ฟางใหญ่ใหญ่
บางคนว่าคือบ่ซื้อกินสิง่ายกว่าเนาะครับแต่ว่าเราเฮ็ดเกษตรเราก็จะลดต้นทุนนะครับอยากเฮ็ดเองลองผิดลองถูกยังก็ดี
ไว้บ่ บ่แล้วเฮ็ดให้มันเต็มแม่นบ่
เก็บบ่ได้นะอันนั้นเก็บบ่ได้ดิ
ทำนะครับเราเฮ็ดเขาจะว่าเฮ็ด
แต่เฮาก่อนถ้าไป
ทำดีกว่าไม่ทำเสียเลยนะครับคันเราบ่เฮ็ดไว้เราก็
บ่ได้ทับแหมหมายถึงว่าเฮ็ด ทับหนาไว้บางบางจั่งซี้
บ่ บ่ได้รู้นะครับความลำบากในการเฮ็ดการเกษตรนะครับบางเทื่อบางทีนะครับเราก็ต้องหาความรู้ไปนำนะพี่น้อง
เป็นนุ่นนั่นแหละ
สำหรับพี่น้องผู้ใดที่เคยเฮ็ดมาผลผลิตเป็นใดก็แนะนำกันเด้อครับ
นุ่นเชื้อไว้
เพราะมื้อนี้เราก็ กำลังเฮ็ดนะครับครั้งแรกนี้หลังจากเฮ็ดแล้วเราก็มาเอา
อืม
เอาฟางครับมารองไว้นะครับ
บ่สูงสูงเฟืองมันร้อน
รองรองไว้นะครับรองไว้ นะครับฟางเราก็ฉีดน้ำใส่มันชุ่มๆแหน่นะครับตัวนี้ฟางเรา รองไว้รอบๆนะครับรอบๆทุกด้านนะครับ ค่อยๆใส่ไปพี่น้อง เพื่อให้เห็ดเรานะครับ มันเกิดความ อับอากาศนะครับมันซึนครับนี่ขั้นตอนเราครับสมมุติว่าเลื่อนมาเลยนะครับวันนี้ให้มัน ถึงขั้นตอนที่
เที่ยงมันสิเนาะ
จะแล้วเสร็จแล้วครับนี่ ก็คือรดน้ำอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเชื่อให้เชื้อมันเดินนะครับ หดอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือครับเออมันแล้วแล้วนะครับนี่คือขั้นตอนนี้ครับ